ไปต่อกันที่เลขาธิการอาชีวะมอบวุฒิบัตรและแสดงความยินดีกับ ยี่สิบเจ็ด นักศึกษาที่จบ ปวส หลักสูตรต่อเนื่อง ห้า ปี ตามมาตรฐานญี่ปุ่นค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานมอบวุฒิบัตรจบการศึกษานักศึกษาชั้นปีที่ ห้า หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสต่อเนื่อง ห้า ปี ตามมาตรฐานประเทศญี่ปุ่นโดยมีนายสายันประโกสันตัง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุรนารีกล่าวรายงาน และดรนากาชิมะ ฮิเดฮารุ Senior Executive Director จากสถาบันเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ ที หรือสถาบันโคเซนประเทศญี่ปุ่น ร่วมกล่าวแสดงความยินดี นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสต่อเนื่อง ห้า ปีจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ประกอบด้วย สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานหุ่นยนต์เพื่อการอุตสาหกรรม จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ชลบุรี จำนวน สิบสาม คน และสาขาวิชาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ สาขางานแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ จากวิทยาลัยเทคนิคสุรนารี จำนวน สิบสี่ คน โดยนักศึกษาที่จะจบการศึกษาจะต้องคิดค้นผลงานนวัตกรรม Final Year Projects ทั้งนี้หลักสูตรดังกล่าว เกิดจากความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ กับสถาบันโคเซนประเทศญี่ปุ่น เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนประเภทวิชาอุตสาหกรรมในการสร้างกำลังคนคุณภาพ รองรับผู้ประกอบการญี่ปุ่นในประเทศไทย ที่มุ่งสร้างบุคลากรสมรรถนะสูงทางด้านเทคโนโลยีโดยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เทคโนโลยี การทดลองและการปฏิบัติจริง พร้อมปูพื้นฐานทฤษฎีขั้นสูงควบคู่กันไป เพื่อผลิตกำลังคนระดับเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน หรือปฏิบัติงานที่ใช้เทคโนโลยี เทคนิค ควบคุมการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานวิชาชีพและมาตรฐานสากลประเทศญี่ปุ่น ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศ ซึ่งนักศึกษาที่จบการศึกษาจะต้องคิดค้นนวัตกรรมเพื่อตอบสนองกลุ่มเป้าหมาย New Go Engine ไม่น้อยกว่า แปด ชิ้นงาน และต้องได้รับการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล และภาษาที่ สาม ภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นอีกด้วย